คุณแม่กินก๋วยเตี๋ยว คุณแม่กินก๋วยเตี๋ยว คุณแม่กินก๋วยเตี๋ยวไก่ ไก่ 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 มาถ่ายคุณแม่มา ไม่ไลฟ์สดหรอก ถ่าย 8 นาทีก็ได้ แซ่บ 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 เอ้า คือเต้นคักแท้
ว่างเฮ็ดหยัง รีบใส่
อร่อย อร่อย โอ้ แม่นี่ไงส้อม แม่เอาส้อมใส่สิแม่ ถ้าคุณแม่กินหมดแล้วคุณแม่จะได้รางวัล อร่อย นี่เขาจะทำแบบนี้ให้ นี่ไง นี่ เอาผักไหมเนี่ย มีมะระด้วย
ไม่เอา
เอาเถอะ
ไม่อยากได้
ไม่อยากได้เหรอ เป็นไง อร่อยหรือไม่อร่อย บอกสิ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม อร่อยมากเลยเหรอ เก่งจังเลยนะ กินหมดเดี๋ยวรับรางวัลเนี่ย
ฮะ
ฮะ
ของยายโอบ่
ของไอ้ ของไอ้
เออ ที่ว่า
ของโอ โอมันอยู่ในกระเป๋า โอเห็นมันมีอยู่แล้วมันใช้ด้วยกันได้ โอก็เลยไม่เอาออกจากกระเป๋ากลัวลืม อร่อย เนี่ย คุณแม่กินหมด คุณแม่ได้รับรางวัลตรงนี้นะคะ มาทุกคนเชียร์คุณยายแล้ว มาเชียร์คุณยายให้กินหมดแล้วคุณยายจะได้รับรางวัลเนี่ย เนี่ย นี่คือรางวัลให้คุณยายค่ะ คุณยายทานหมด
แล้วก็ให้ยาย ให้ลูกเขยยืมก่อนหมู่เด้อ
<laughs> คุณแม่กินหมด คุณแม่ก็จะได้รางวัล ซื้อหมาก ซื้อพลู ซื้อขนม ว้าว ว้าว แม่เก่งจังเลย อร่อย แม่เอาเลือดอีกไหม เอาข้อไหม นี่ไงมีข้อของเขาเนี่ย ไป ไม่เอาแล้วใช่ไหม กินเยอะๆ จะได้แข็งแรง ซดน้ำไหมแม่ น้ำมันอร่อยอร่อย อร่อย มีโหระพากับไอ้นี่แม่ กับมะระ แต่มะระมันจะขมเนี่ย มะระเอาไปกินกับน้ำพริกเนี่ยนะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ จะไปไหน กินน้ำเก่งจังเลย เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวคุณยาย อร่อย